ฮะสังกัดไง
อืม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้ มา เกี่ยวข้าวโพดหน่อย สักกี่ไร่ได้เนี่ยพี่กอบสี่ไร่
ได้อยู่
ประมาณสี่ไร่
สามไร่
แปลงนี้ แปลงแรกของวันนะครับสี่ไร่นี่ พูดทำอย่างก็จะมีแปลงสอง
ก็ไม่แน่
ชุดของเสี่ยพบเกี่ยวพรุ่งนี้ไงวะ
ไม่โดนน่าจะใช่
ที่ว่าหลังอบต
อาจจะเป็นเช่นนั้น
วันนี้จะขับโดยพี่กบนะครับ ไปลงเกี่ยวได้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ขับเป็นนะ เด็กใหม่ด้วย
บิดให้ตรงร่องเลยไม่ได้ตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า
มานั่นเลย เลยปาดแทงแม่งเลย เนาะ
ข้าวโพดต้นดีนะครับแต่ฝักเล็กมาก ใช่ผมเดาน่าจะเป็นพันเก้าเก้าห้าแปซิฟิกนะครับ ต้นถือว่าใช้ได้เลยแต่ฝัก ฝักค่อนข้างเล็กนะครับ น่าจะเก้าเก้าห้าป่ะ
เก้า
เจ็ดแปดเก้าอ่ะ แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้านะครับ
แรกไม่หยอดสามสาม คือมันมันไม่ขึ้น เขาบอกเขาทิ้งอ่ะ บอกว่ามันไม่มีน้ำด้วยทิ้งเลย นั่นแหละ
อ๋อตอนท้ายๆเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ดูแลครับ เขาบอกว่ามันไม่มีน้ำใส่ช่วงแล้งอ่ะ ประมาณสี่ไร่นะครับ เป็นพันเจ็ดแปดเก้า แต่ว่ามันจะคล้ายๆเก้าเก้าห้านะเพราะใบมันแบบ แลดูมันตั้งขึ้นนะครับ ตันกว่าแล้วมั้งนะในอุ้ม ฝักไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ตอนท้ายๆไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ก็ใช้น้ำแบบว่าสูบน้ำราดนะแถวนี้ก็ไม่ได้ใช้น้ำหยดนะ เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดให้ดูเนาะ เกี่ยวกับการว่า จะใส่ปุ๋ยฉีดยาสูบน้ำเอ่อยังไงอะไรยังไงว่าจะให้มันบำรุงดีนะ ต้องถามผู้ที่เขาเอ่อเกี่ยวแล้วแบบว่าเขาได้ดีอ่ะถามคนที่เขาได้ดี เดี๋ยวเราจะถามถามมาให้แล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วเดี๋ยวเราจะมา เอ่อบอกต่อกันเนาะสำหรับคนที่เริ่มทำใหม่แต่คนที่เซียนแล้วก็ ส่วนมากก็จะไม่ได้ยากอะไรสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับ นี่ก็ช่วงนี้งานข้าวโพดก็เบาแล้วนะ นี่อันนี้ รุ่นที่เขาหยอดใหม่ก็มี รุ่นที่หยอดจนใกล้เกี่ยวแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นร่องคู่นะครับ ตรงนี้เกี่ยวอยู่บ้านวังกะดีทองครับ ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร หมดแล้วหนึ่งแถบเหลือแถบนี้ ได้สักสามตันไหม ข้าวโพดไม่ค่อยดีเนาะ ตามสภาพกันไป อาจจะได้เต็มอุ้มนะ หน้าฝนก็บางคนก็ทำข้าวโพดมั่งบางคนก็ทำข้าวมั่งเนาะ อย่างทำข้าวมันก็ได้อยู่แล้วแหละ แต่ทำข้าวโพดก็เสี่ยง เสี่ยงพายุเขาเข้าข้าวโพดล้มอะไรเงี้ยบางที หน้าฝนเราก็ต้องเตรียมรับมือ งานก็น่าจะแน่นอยู่ หน้าฝน เพราะว่า มันจะมีโซนที่ผมเกี่ยวที่ว่าเขา เขาทำแต่หน้าฝนกันหน้าแล้งเขาไม่ได้ทำ ดูเหมือนฝั่งนี้จะไหลดีนะ ก็สรุปแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่สี่ไร่นะ เขาบอกว่าสามไร่นี่หมดเนี่ย ก็แลดูไม่เยอะนะ สามไร่ ก็ได้อยู่ประมาณ สองตันไปปลายๆ เกือบเกือบสามตันแหละ ก็ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลเกี่ยวข้าวโพดหน้าฝนแล้ว หมดพายุลูกนี้ก็น่าจะแล้งไปอีกประมาณครึ่งเดือนได้มั้งเนี่ยพอฝนจะตกอีก แต่ช่วงกลางเดือนนี้ก็มีเกี่ยวอยู่นะครับประมาณ สิบ วันนี้วันที่สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดก็มีเกี่ยวอยู่ ช่วงนี้ สำหรับข้าวโพดนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงงานข้าว งานข้าวก็ประปรายแต่ไม่ค่อยมีช่วงนี้ เริ่มหมดหมดรุ่นแล้วข้าวอ่ะ หมดแล้วครับ แปลงนี้ได้มันสองตันได้สามไร่ ก็พอได้อยู่สามไร่สองตันป้าบอก เอาไว้ให้ทำทุน คราวต่อไป ประมาณสองตันได้ครับ ก็โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วงนี้งานน้อยๆก็ดูงานแปลงเล็กไปก่อนเดี๋ยวงานแปลงใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ